สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้พี่แมว มาอีกแล้วนะคะไม่ได้มานานขอโทษด้วยนะคะมัวแต่ทำขนมขาย วันนี้ก็ทำไปขายเช่นกันนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นโดนัทนะคะ เป็นเค้กโดนัทนะคะ มาดูส่วนผสมที่พี่แมวจะใส่เลยกันนะคะ อ่ะส่วนผสมก็มีไข่ไก่ เบอร์ 2 6 ฟองนะคะ ใส่ลงไปในโถผสมเลยจ้า แล้วก็ นมข้นจืด 100 กรัม นะคะ วานิลา 1 ช้อนชาครึ่งนะคะ แล้วก็แป้งนะคะ แป้งนี่เราก็จะมี แป้งเค้กที่ร่อนแล้วนะคะ150 กรัม ผงฟู ช้อนชาครึ่งค่ะ เกลือป่นเศษ1ช้อนชา แป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง บางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะแป้งข้าวโพดใส่ไปทำไม ใส่เพื่อให้เค้กเราเนี่ยนะคะ คือ ไม่แตกหักง่ายนะเขาจะทำให้เกาะตัวกันดี นะคะ เพราะว่าเค้กมันเนื้อนุ่มมากมันต้องใส่ อ่ะหลังจากนั้นก็ใช้ตะกร้ออันเล็กๆ หรือจะใช้ตะกร้ออันใหญ่คนก็ได้นะคะ มาเรามาคนส่วนผสมกันเลยค่ะนะคะ คนให้เข้าๆกันก่อน เมื่อกี้นมข้นจืดบอกไปแล้วยังคะนมข้นจืดก็100 กรัมนะคะ อ่ะได้แบบประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตีด้วยความเร็วสูง ให้ส่วนผสมเข้ากันดีจนเนื้อเนียนค่ะ มาค่ะ ตีด้วยความเร็วสูงสุดนะคะ ประมาณ1 นาทีค่ะ นะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็จะมาใส่ SP กันค่ะ SP 1 ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ เอ๊ะเมื่อกี้แป้งเค้กบอกไปแล้วยังคะ ขอโทษด้วยนะคะลืมค่ะ ไม่ได้ทำนานแป้งเค้ก150 กรัมเนาะ อันนี้ SP 1 ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ หรือประมาณ 25 กรัมถึง 27 กรัมประมาณนี้นะ แปะไว้ที่หัวตะกร้อเลยนะแล้วมาตีต่อด้วยความเร็วสูงนะคะ สูงสุดประมาณ 5 นาทีค่ะ ตีด้วยความเร็วสูงสุดเลย จนกว่าส่วนผสมจะขึ้นเป็น 2 เท่า ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ เริ่มฟูขึ้นแล้วส่วนผสมของเรา แต่ยังฟูไม่มากนะคะ เดี๋ยวรออีกสักแป๊บนึง นี่นะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ปาดขอบอ่างก่อนนะ อุ้ย ลืม ท่านผู้ชมคะ มีข้อผิดพลาด พี่แมวลืมใส่น้ำตาลทราย นี่นะคะ เมื่อกี้ลืมใส่น้ำตาลทราย เมื่อกี้ตีไปแล้วใช่ไหมคะ 5 นาที อันนี้ใส่ไปเลยค่ะ นะคะ ค่อยๆใส่เนาะ ค่อยๆตีด้วยความเร็วต่ำ บางคนถามได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวมาลองมาดูกันค่ะ ได้ไม่ได้ ตีต่ออีก2 นาทีด้วยความเร็วสูงค่ะ เห็นไหมคะ ฟูขึ้นแล้ว อ้าว โอเค จากความผิดพลาดที่ลืมใส่น้ำตาลทรายเป็นไงคะ ยังได้อยู่นะ เดี๋ยวมาดูตอนอบเสร็จกันค่ะ นี่ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำมันค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ พี่แมวก็ไม่ได้ทำนานแล้วเนาะ ปกติทำเนี่ยจะใส่ส่วนผสมรวมกันหมดเลย อันนี้แยกให้ท่านผู้ชมดูค่ะ อ้าว ต่อไปก็น้ำมันนะ น้ำมันเราจะค่อยๆรินเป็นสายนะคะ ปรับความเร็วต่ำสุดนะคะ รินเป็นสายแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย จนกว่าจะหมด ใช้น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันดอกทานตะวันได้นะคะ ห้ามใช้น้ำมันปาล์มนะ หรือใครจะใช้เนยละลายก็ได้ค่ะ ข้อดีของการใช้น้ำมันคือเวลาเรานำเค้กเข้าตู้เย็นแล้วเนี่ย เขาจะไม่แข็งเป็นไตนะคะ เขาก็ยังจะมีสภาพนิ่มอยู่ เอาละค่ะ จากนั้นปรับนะคะ ปรับขอบอ่างหน่อย ปรับเป็นความเร็วสูงสุด 1 นาทีค่ะ ครบแล้ว 1 นาทีนะ เราก็จะมาปาดขอบอ่างกันอีกรอบนึง แล้วก็คนให้เข้าส่วนผสมเข้ากันนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูค่ะ เรียบร้อย คนอีกรอบหนึ่งนะคะ ไล่ฟองอากาศ เอาละ เดี๋ยวเราจะไปใส่พิมพ์กันค่ะ ตามมา มาพี่แมวเตรียมพิมพ์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ที่ตักไอศกรีมง่ายดี ใครจะใช้กรอกใส่ถุงบีบก็ได้นะ แต่พี่แมวถนัดแบบนี้เนาะ เพื่อความเร็วด้วย อ่ะมาใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ ไล่ฟองอากาศค่ะ พี่แมวก็ใส่เกือบเต็มเลยนะเกือบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอบไฟกันค่ะ พี่แมวใช้ไฟ2ระบบนะ ไฟบนพี่แมวใช้180ไฟล่างพี่แมวไฟบนพี่แมวใช้170ไฟล่างพี่แมวใช้160องศา ประมาณ26ถ้วย ถ้วยนี้เติมไปหน่อยเหลืออยู่หน่อยนึง เสียดายแป้ง อาจจะล้นก็ได้เพราะความเสียดาย นิดหน่อยๆ เติมไป ทิ้งทำไมล่ะคะ ให้คืนกำไรให้ ท่านผู้ทานนะคะ ใครที่ซื้อของพี่แมวไปบางทีพี่แมวแถมเนี่ยบางทีก็เนื้อแป้งเยอะหน้าเยอะอ้าวอีกรอบหนึ่งอันไหนเติมไปก็หมุน เกือบเต็มนะคะ เนี่ยเหลือไว้ขอบกระดาษ หน่อยเดียวนะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าอบกันค่ะ นี่ค่ะเข้าเตาอบแล้วนะ นี่ปิดเลย อันนี้ไฟกำลังขึ้นกำลังเซตเพราะเปิดฝา พี่แมวใช้ไฟบน170ไฟล่าง160นะคะประมาณ26นาทีอ้าวออน ท่านผู้ชมอาจจะเห็นไฟยังไม่ขึ้นนะเพราะว่าช่วงที่เราเปิดฝาน่ะลมเขาตีเข้า นี่ ตู้อบ ลมอาจจะเข้าด้านนู้นด้านนี้นะคะเราก็ต้องเผื่ออาจจะ173ข้างบนหรือข้างล่างอาจจะ163 65อะไรก็ว่าไปนะคะ เนี่ยเขากำลังเซต เพื่อปรับอุณหภูมิความร้อนเอาละค่ะเดี๋ยวตอนสุกเรามาดูกันนะคะ มาค่ะเดี๋ยวจะให้ดูถ้วยที่พี่แมวใช้นะพี่แมวใช้3219นะคะถ้วยตัวนี้ นี่อาจจะไม่เห็นนะนี่มันเบอร์เขาตัวน้อยๆเห็นไหมก็ไม่รู้ นี่ตัวนี้แล้วถ้วยที่รองนะคะ พิมพ์ที่รองถ้วยจีบถ้วยกระดาษ ถ้วยกระดาษ3219ตัวนี้ถ้วยขันข้าว8เซนค่ะ นะคะ อย่าลืมนะคะ ใช้ตัวนี้ค่ะ นะพี่แมวใช้ตัวนี้ เอาละ เดี๋ยวรอช่วงรออบอยู่ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันใหม่ว่าสุกเป็นอย่างไร อ้าวสุกแล้วได้เวลาแล้วจ้ะปิด นี่นะไฟเห็นไหมที่พี่แมวบอกด้านบน170 72ด้านล่าง160 163 62อะไรประมาณเนี้ยเพราะเผื่อไว้นิดหน่อยเพราะเผื่อ ลมตีเพราะว่าอยู่ข้างนอกเนาะ ไม่ได้อยู่ในห้องอ่ะสุกแล้วค่ะเดี๋ยวมาดูกัน เปิดเลยนี่นะคะเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันว่าสุกไหม ไม้จิ้มค่ะนะคะ อ่ะเดี๋ยวออกมาก่อน อ้าว อ่ะตอนนี้เพิ่งปิดเตานะจิ้มดูก่อน นี่ ไม่ติดไม้โอเคสุกแล้วปิดเครื่องค่ะ นี่นะคะสุกแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเอาออกจากถาดนะคะวางไว้บนตะแกรงค่ะ เห็นไหม เขาจะสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะคะเอาละเดี๋ยวพี่แมววางไว้บนตะแกรงแป๊บนึงแล้วจะเอาออกจากพิมพ์ขันข้าวนะคะ อ้าวมาค่ะ ใครจะเอาเค้กออกจาก พิมพ์เนี่ยคะตอนอุ่นๆก็ได้นะนี่นะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แต่พี่แมวจะทิ้งเขาเอาไว้ในพิมพ์ต่อค่ะนะคะจนกว่าจะมาทำนะเพราะว่าบางตัวเนี่ยอย่างตัวนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมเขามีช่องว่างระหว่างกระดาษพี่แมวก็ไม่ทราบว่าทำไมกระดาษบางตัวนะ ทำให้เค้กติดและกระดาษบางตัวเนี่ยเขาออกจากตัวเค้กแบบนี้อันนี้ยังหาสาเหตุไม่เจอแต่จากเท่าที่สังเกตวันนี้จะดูนะคะว่า เค้กนะ เค้กตัวที่เราใส่ฟูมากๆเลยอย่างตัวนี้นี่นะเห็นไหมคะเดี๋ยวพี่แม่จะคว่ำให้ดูเนาะ นี่ เขาก็ยังมีกระดาษหลุดออกมาหน่อยหนึ่งตอนแรกพี่แมวคิดว่าใส่ เค้กไปให้เต็มให้ล้นแล้วเนี่ยเขาจะไม่ออกนะเพราะอะไรคะเดี๋ยวจะให้ดูนะเดี๋ยวให้ดูตัวนี้เนี่ย เพราะว่าเหมือนกับพอเค้กเขาล้นเนี่ยเห็นไหมคะตรงเนี้ยเขาจะมีริมออกมาเนาะมันจะ support ไม่ให้กระดาษนะคะหลุดออกมาได้ฉะนั้นพี่แมวคิดว่าการที่จะใส่คัพเค้กเนี่ยก็ใส่แป้งให้เต็มก็จะดีนะพอเขาฟูเขาล้นออกมาเนี่ยเขาจะได้ cover นะคะ cover ริมนะริมแบบเนี้ย เนี่ยเพื่อที่จะกระดาษจะไม่ออกนะเพราะมีหลายคนบอกว่ากระดาษหลุดของพี่แมวก็หลุดเหมือนกันนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวพี่แมวรอให้เย็นสนิทแล้วจะมาทำให้ดูนะคะ อ่ะมาค่ะท่านผู้ชมคะเราจะมาเจาะรูตรงกลางกันก่อนนะ พี่แมวไม่ได้เอาออกจากพิมพ์นะคะเพื่อความ สะดวกและง่าย นี่แบบนี้ พี่แมวก็จะดันออกมาเศษเค้กนะคะ ตัวนี้ ใครจะใช้ ที่เจาะรูอย่างอื่นก็ได้นะเป็นหัวบีบก็ได้นะคะ แต่อันนี้พี่แมวมีสำหรับเจาะรูโดนัทโดยเฉพาะเลยนะ สำหรับจะใส่ไส้เค้ก นี่ค่ะ เห็นไหมเขาก็จะออกเป็นอย่างนี้ เจาะให้หมดเลย ตรงกลางนะคะ เค้กจะนิ่มมาก และเดี๋ยวเราจะมาใส่ไส้กัน แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะคะ ไส้คัสตาร์ดไข่คัสตาร์ดครีมวานิลาหรือว่าคัสตาร์ดใบเตยหรือจะเป็นแยมก็ได้นะคะ แยมสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ อ่ะก่อนจะใส่ไส้เราก็จะมาโรย น้ำตาลโดนัทกันก่อนนี่คือน้ำตาลโดนัทของพี่แมวนะ ร่อนเลยค่ะ ใส่ โรยให้ทั่ว อย่าใช้น้ำตาลไอซิ่งนะคะมันจะละลาย ต้องใช้น้ำตาลโดนัทโดยเฉพาะจะได้ไม่ละลายง่าย ถ้าทิ้งข้ามคืนเนี่ยเขาจะละลายนิดหน่อย ใครกลัวจะละลายมากก็ใส่ไปหนาๆ เขาจะไม่หวานมากค่ะน้ำตาลโดนัทตัวนี้ ใส่ลงไป นี่นะคะ นี่ค่ะ เขาจะเขียนว่า donut sugar นะคะหรือว่าน้ำตาลใส่สำหรับโดนัทนะคะ เอาละ จากนั้นเราจะมาใส่ไส้กันนะคะ นี่จะเป็นไส้คัสตาร์ดสังขยานะพี่แมวใส่ถุงบีบแล้วก็ตัดปลายถุงแบบนี้นะบีบลงไปค่ะ แล้วก็ให้เขานูนขึ้นมาหน่อยนึงให้เขาล้นขึ้นมาหน่อยนึงนะ หนึ่งสองเอาละ เดี๋ยวใส่ตัวอื่นใส่แยมนะคะ นี้มาแยมสตรอเบอรี่ของเรา filling ใส่เขาล้นออกมาหน่อยนึง แบบนี้นะ เอาละเดี๋ยวพี่แมวขอแต่งก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูตอนแพ็คค่ะ บลูเบอรี่แยม ตัวนี้เป็นคัสตาร์ดไข่นะคะ เอาเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปแพ็คกันค่ะ มาดูอีกกระทงหนึ่งกระทงกระดาษเบอร์ 3220 ตัวนี้พี่แมวจะใส่รองไปนะคะ เพื่อ save กระดาษตัวข้างใน เพราะว่าบาง กระดาษที่เขาจะไม่ติดกับเค้กเนี่ยมันจะอ้าใช่ไหมเราจะ save ตัวนี้แล้วก็ใส่กล่องไปค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จะเต็มกล่องพอดีนี่ แพ็คนะคะ แล้วก็ติดแม็กนะคะ หรือใครจะติดสกอตเทปก็ได้ เดี๋ยวพี่แมวแพ็คให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะ เดี๋ยวใส่กระทงตัวนี้ไว้ก่อน เนี่ยค่ะคือการแก้ปัญหานะคะ กระดาษที่เขาไม่ค่อยติดกับตัวเค้ก เพราะว่าบางคนก็บอกว่าถ้าเกิดว่ากระดาษบางยี่ห้อ ไม่รู้เป็นไรมันจะออกจากตัวเค้กอะนะ พี่แมวก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เราก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป เพื่อที่จะให้ขนมของเราน่าทานเนาะ เพราะก้นกระดาษตัวนี้มันจะเท่ากับ พิมพ์ขันข้าว8 เซนนะ ใส่ไปค่ะ แพ็คใส่กล่อง สวยงาม เห็นไหมคะ เต็มกล่องพอดี เดี๋ยวพี่แมวแยกไว้ก่อน แพ็คก่อนนะคะ พี่แมวก็แพ็คเรียบร้อยแล้วก็จะติดสติกเกอร์นะคะ ไว้ตรงกลาง สติกเกอร์ขอบคุณลูกค้านะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เค้กโดนัทของเรานะคะ ถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ฝากด้วยนะคะ คลิปนี้ถูกใจยังไงก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยกันให้กันนะคะ นานๆมาทีค่ะนะคะ ก็มัวแต่ทำขนมนี่แหละค่ะ <laughs> ไม่ได้เอามานำเสนอสักทีนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปละค่ะ